ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านด้วยค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เรามาเจอกันในรายวิชาภาษาจีนของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ เด็กๆจะยังอยู่กับเราชื่อตาลอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะเราชื่อจะพาเด็กๆนะคะ มาทบทวนบทเรียนบทที่ 1 กันค่ะ เนื่องจากเรานะคะเพิ่งได้รับหนังสือแล้วก็แบบฝึกหัดเนาะ เพราะฉะนั้น เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เปิดไปที่หน้าแรกนะคะ หน้าที่ 8 ค่ะ เปิดหนังสือมาหน้าที่ 8 นะคะ เด็กๆก็จะเจอ ตัวอักษรหน้าตาแบบนี้นะคะ ตัวอักษรที่เราเห็นนะคะ เขาเรียกว่าพินอินค่ะ เป็นตัวพินอินนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของสระค่ะ ส่วนข้างบนนะคะ ข้างบนสระเนี่ย ที่เป็นขีดต่างๆ เราเรียกว่าวรรณยุกต์นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 4 เสียงค่ะ มีเสียง อา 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 4 เสียงค่ะ อา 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 เวลาเขียนเสียงก็จะเขียนแตกต่างกันออกไปนะคะ เด็กๆจะสังเกตได้จากเสียง อา นะคะ จะเป็นขีดเส้นนะคะ ไปทางจากด้านซ้ายไปด้านขวา เป็นเส้นตรงค่ะ ต่อมาเสียงที่2 เสียง อา จะขีดเส้นเฉียงขึ้นไปทางด้านขวานะคะ ออกเสียงว่า อา ตัวที่3ค่ะ เสียง อา ก็คือขีดเฉียงลงมาทางด้านขวาค่ะ แล้วก็ขีดเฉียงขึ้นไปทางด้านขวาอีกหนึ่งครั้งนะคะ เป็นเสียงที่3ค่ะ ออกเสียงว่า อา และตัวที่4นะคะ เป็นเสียง อา ก็คือขีดเส้นเฉียงลงมาทางด้านขวานะคะ จะได้เสียงที่4ที่ออกเสียงว่า อาค่ะ ทีนี้เด็กๆอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกับเหล่าชื่อนะคะ อา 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 อีกหนึ่งรอบค่ะ อา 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 โอเค ทีนี้นะคะเรามาดูสระที่อยู่ข้างล่างกันบ้างนะคะ สระตัวแรกนะคะ อ่านว่า I I สระตัวที่สองอ่านว่า เอา เอา สระตัวที่สามอ่านว่า อัน อัน และสระตัวที่สี่ค่ะ อ่านว่า อัง อัง ทีนี้นะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดในหนังสือนะคะ หน้าที่ 9 ค่ะ เขาให้เด็กๆ ทิ้งลู่อิงเฉียนอี้เฉียนนะคะ ให้เด็กๆฟังแล้วก็เลือกเสียงวรรณยุกต์ให้ถูกต้องค่ะ ดูจากข้อที่ 1 นะคะ เขามีมา 4 เสียงเลยนะคะ มีเสียง อา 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 เดี๋ยวเราชื่อจะบอกให้เด็กๆเลือกนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เลือกเสียง อา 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 คือตัวไหนเด็กๆ วงกลมรอบคำนั้นเลยค่ะ อา คือเสียงที่ 1 นะคะ ถัดมาค่ะ ไปดูข้อที่ 2 นะคะ เป็นสระ I นะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะอ่านให้เด็กๆฟัง 1 รอบค่ะ มีคำว่า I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  ให้เด็กๆเลือกคำว่า I I I คือคำไหน เด็กๆก็วงกลมรอบคำนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวข้อต่อไปเรามาอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ และข้อที่ 2 นะคะ คำว่า I คือตัวที่ 3 ค่ะ I คือเสียง 3 นะคะ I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  คือเสียงที่ 3 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ อ่านไปพร้อมกันค่ะ ข้อที่ 3 คือสระเอานะคะ พร้อมแล้วอ่านค่ะ เอา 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 ให้เด็กๆเลือกคำว่า อ้าว อ้าว อ้าวคือคำไหนวงกลมลงไปเลยค่ะ มาดูข้อที่ 4 กันบ้างนะคะ อ่านพร้อมกันค่ะ สระตัวนี้นะคะ อ่านว่า อัน ไล่เสียงไปพร้อมกันนะคะ อ่าน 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 ให้เด็กๆเลือกคำว่า อัน อัน อันคือคำไหนคะ วงกลมไปเลยค่ะ ถัดมาค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 นะคะ อันนี้คือสระอัง เรามาผันเสียงไปพร้อมๆกันนะคะ อัง อัง อ่าง อัง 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 อ่าง อัง ให้เด็กๆเขียนคำว่า เลือกคำว่า อ่าง อ่าง อ่างคือเสียงไหน วงกลมลงไปเลยค่ะ อ่างคือเสียงที่ 2 นะคะ เป็นยังไงบ้าง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ทีนี้มาดูในหนังสือที่เป็นแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะ หนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าที่ 1 เลยค่ะ คล้ายๆกับเมื่อกี้นี้ที่เราทำไปเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ค่ะ เขาให้เรานะคะ ฟังอ่านออกเสียง แล้วก็เขียนตามด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเขียนนะคะ เราจะทบทวนสระให้อีก1ครั้งนะคะ สระตัวแรกค่ะ ตัวแรกออกเสียงว่า I I ตัวที่สองออกเสียงว่า เอา เอา ตัวที่สามนะคะ ออกเสียงว่า อัน อัน และตัวที่สี่ค่ะ ออกเสียงว่า อัง อัง ทีนี้มาดูในแบบฝึกหัดของเรานะคะ หน้าที่1ค่ะ เขาบอกให้เราฟังและอ่านออกเสียงด้วยนะคะ แล้วก็เขียนตาม ทีนี้ให้เด็กๆนะคะ ค่อยๆเขียนสระลงไปนะคะ แล้วก็ออกเสียงด้วยระหว่างที่เราเขียนนะคะ อย่างเช่นคำแรกนะคะ เป็นเสียง R เด็กๆก็เขียนตัว R แล้วก็ใส่เสียงที่1นะคะ อ่านออกเสียงว่า R คำที่สองนะคะ เป็นเสียง R ใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียน R แล้วก็ใส่เสียงที่2แล้วก็ออกเสียงตามด้วยค่ะ R ทำแบบนี้นะคะ จนครบถึงสระอังที่ตามด้วยเสียง4นะคะ ที่ออกเสียงว่า อัง ทำให้ครบเลยนะคะ ทีนี้มาดูที่หน้าที่2กันบ้างค่ะ หน้าที่2นะคะ เขาให้เด็กๆ ถิงลู่อิน แล้วก็เฉียนอี้เฉียนนะคะ ก็คือให้ฟังแล้วเลือกเสียงวรรณยุกต์ให้ถูกต้องอีกแล้วค่ะเด็กๆ มาดูที่ข้อที่1นะคะ พี่หมีเขาถือป้ายที่1อยู่ใช่ไหมคะ มีเสียง R กับเสียง I เดี๋ยวเราชื่อจะออกเสียงให้เด็กๆฟังทั้งสองอันนะคะ แล้วก็จะให้เด็กๆเลือกอันที่ถูกต้องนะคะ พร้อมแล้วไปดูข้อที่1กันค่ะ ข้อที่1นะคะ มีคำว่า R R กับคำว่า I I เราชื่อนะคะ ให้เด็กๆเลือกคำว่า R R R คือคำไหนเด็กๆก็กากบาทนะคะ ตรงวงกลมข้างหน้าคำศัพท์เลยค่ะ ถัดมานะคะ ข้อที่2ค่ะ มีคำว่า อ่าว อ่าว กับคำว่า อ่าน อ่าน ให้เด็กๆนะคะ เลือกคำว่า อ่าน อ่าน ถัดมาค่ะ ข้อที่3นะคะ มีคำว่า อ่าง อ่าง แล้วก็คำว่า อ้าง อ้าง ให้เด็กๆเลือกคำว่า อ่าง อ่าง อ่างคือคำไหน เด็กๆก็กากบาททับวงกลมนะคะ ที่อยู่ข้างหน้าคำศัพท์ได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่4นะคะ มีคำว่า อาย อาย กับคำว่า อ่าน อ่าน เราชื่อนะคะ ให้เด็กๆเลือกคำว่า อาย อาย อายคือคำไหน ทำเครื่องหมายข้างหน้าคำศัพท์ได้เลยค่ะ ถัดมาข้อที่5นะคะ คำที่5มีคำว่า อ่าน อ่าน แล้วก็คำว่า อ้าง อ้าง ให้เด็กๆนะคะ เลือกคำว่า อ่าน อ่าน และข้อที่6ข้อสุดท้ายค่ะ มีคำว่า อา อา กับคำว่า เอา เอา ให้เด็กๆนะคะ เลือกคำว่า เอา เอา คำว่า เอา คือคำไหน เด็กๆก็ทำเครื่องหมายข้างหน้าคำศัพท์ได้เลยค่ะ สำหรับใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็แนบไฟล์งานส่งมาให้เราซื้อได้ดูด้วยนะคะ เราซื้อจะรอชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ภาษาจีนของเราชื่อตาลก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใจเจียนค่ะ